ทำไมไม่มีน้ำใจเลยคนดี ทำไมไม่ยอมแบ่งปัน อย่าทำขี้งกไม่น่ารักเลยนั่น อย่าทำเป็นเห็นแก่ตัว เวลาเพื่อนๆนั้นหิวไม่มีอะไร แบ่งขนมให้เพื่อนหน่อยแล้วกัน ให้เพื่อนได้กินได้อิ่มพร้อมกัน จะดูน่ารักกว่าใคร วันไหนที่เพื่อนลืมของลืมกระเป๋าตังค์ ให้เพื่อนยืมเงินยืมของได้ไหม วันหนึ่งถ้าเธอลืมของไม่รู้ทำไง เพื่อนพร้อมจะแบ่งปันเธอ ทำไมไม่มีน้ำใจเลยคนดี ทำไมไม่ยอมแบ่งปัน อย่าทำขี้งกไม่น่ารักเลยนั่น อย่าทำเป็นเห็นแก่ตัว เวลาเพื่อนๆนั้นหิวไม่มีอะไร แบ่งขนมให้เพื่อนหน่อยแล้วกัน ให้เพื่อนได้กินได้อิ่มพร้อมกัน จะดูน่ารักกว่าใคร วันไหนที่เพื่อนลืมของลืมกระเป๋าตังค์ ให้เพื่อนยืมเงินยืมของได้ไหม วันหนึ่งถ้าเธอลืมของไม่รู้ทำไง เพื่อนพร้อมจะแบ่งปันเธอ
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ขี้งก วันนี้คุณแม่ซื้อขนมของโปรดให้น้องเป็ดอินดี้เอาไปโรงเรียน เพราะอยากให้น้องเป็ดแบ่งกันกินกับเพื่อนๆ น้องเป็ดไปโรงเรียนก็เอาแต่คิดถึงขนมทั้งวันเลย เพราะขนมอร่อยมาก แถมยังเป็นของโปรดของน้องเป็ดอีกต่างหาก
ทำไมแม่ถึงไม่ให้น้องเป็ดกินคนเดียวล่ะ ทำไมต้องแบ่งคน อื่นด้วย
ตอนพักกลางวัน เด็กๆชวนกันออกไปซื้อขนมกินเล่น เพื่อนๆเรียกน้องเป็ดให้ไปซื้อขนมด้วยกัน
น้องเป็ดไปซื้อขนมกินด้วยกันไหม ไม่ล่ะ วันนี้เราว่าจะไปห้องสมุดอะ
น้องเป็ดตอบไปอย่างนั้นก็จริง แต่ในใจคิดว่า
ถ้าเพื่อนๆเห็นขนมที่คุณแม่ให้น้องเป็ดมา จะต้องขอกินด้วยแน่ๆ ไม่ได้หรอก น้องเป็ดกินคนเดียวยังไม่พอเลย ถ้าแบ่งคนอื่น ส่วนของน้องเป็ดก็จะน้อยลงไปด้วย ขนมของน้องเป็ดทำไมต้องแบ่งคนอื่นด้วยอ่ะ
น้องเป็ดคิดอย่างนั้น แล้วรอให้เพื่อนๆออกไปจากห้อง ส่วนตัวเองก็หยิบขนมออกจากกระเป๋า เอาไปหาที่นั่งกินที่อื่นเงียบๆคนเดียว เมื่อได้ที่นั่งเงียบๆไม่มีคนแล้ว น้องเป็ดก็หยิบขนมหอมหวานแสนอร่อยออกมาจากถุง กัดขนมคำใหญ่ นั่งกินอย่างเอร็ดอร่อยอยู่คนเดียว
ขนมก็ขนมของเรา ทำไมเราต้องแบ่งให้คนอื่นด้วย
วันถัดมา คุณครูบอกให้ทุกคนจ่ายค่าหนังสือเรียน แต่น้อยหน่า เพื่อนในห้องลืมขอเงินจากคุณแม่ ก็เลยต้องรีบหาว่าใครมีเงินให้ยืมได้บ้าง
น้องเป็ด มีเงินเหลือไหม ให้น้อยหน่ายืมไปจ่ายค่าหนังสือก่อนได้ไหม แล้วน้อยหน่าจะรีบขอเงินคุณแม่มาคืนให้ น้อยหน่าลืมจริงๆ
ถ้าให้น้อยหน่ายืมไป วันนี้น้องเป็ดก็จะไม่มีเงินเหลือพอซื้อขนม น้องเป็ดก็เลยตอบไปว่า
ถ้าน้องเป็ดเอาเงินให้น้อยหน่ายืม วันนี้น้องเป็ดก็จะอดซื้อขนมมาสิ อยากลืมเองนี่นา ไปขอยืมเงินคนอื่นสิ
น้อยหน่าเลยต้องรีบไปหายืมเงินคนอื่น เพื่อนๆเห็นว่าน้องเป็ดขี้งก ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย แต่น้องเป็ดไม่สนใจหรอก ของของน้องเป็ดจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของน้องเป็ด คนที่ลืมเอามาน่ะเป็นคนผิดเอง วันหนึ่ง น้องเป็ดตื่นสาย รีบไปโรงเรียน เลยลืมเอาดินสอมาระบายสีในวิชาศิลปะ น้องเป็ดนั่งกลุ้มใจอยู่อย่างนั้นไม่กล้าบอกใคร เพราะปกติเวลามีใครมายืมของของน้องเป็ด น้องเป็ดจะไม่ให้ยืม คราวนี้น้องเป็ดเป็นฝ่ายลืมเสียเอง ก็เลยคิดเอาเองว่าถ้าไปขอยืมเพื่อนๆ คงไม่มีใครให้น้องเป็ดยืมหรอก น้อยหน่าเห็นน้องเป็ดนั่งหน้าเศร้าอยู่คนเดียว เอาแต่จ้องมองกระดาษบนโต๊ะ ก็เดินเข้ามาถาม
ทำไมไม่ระบายสีล่ะน้องเป็ด เดี๋ยวก็ไม่ทันส่งครูหรอก น้องเป็ดลืมเอาดินสอสีมา เมื่อเช้าตื่นสาย
น้อยหน่าเห็นน้องเป็ดหน้าจ๋อยไปเลย ก็หยิบกล่องสีไม้ขึ้นมาแล้วบอกว่า
ใช้กับเราสิ ดินสอสีของเรามีตั้งเยอะ แบ่งใช้ด้วยกันก็ได้ ขอบใจนะน้อยหน่า
ตอนพักกลางวัน น้องเป็ดได้แต่นั่งดูเพื่อนๆกินขนมด้วยกัน แต่น้องเป็ดไม่มีกิน เพราะเมื่อเช้าน้องเป็ดตื่นสาย ก็เลยลืมของตั้งหลายอย่าง ทั้งดินสอสีไม้และกระเป๋าเงิน น้อยหน่าเห็นน้องเป็ดนั่งเงียบอยู่คนเดียว ก็เข้าไปชวนให้น้องเป็ดมากินด้วยกัน
วันนี้น้องเป็ดไม่ไปซื้อขนมเหรอ เราลืมกระเป๋าตังไว้ที่บ้าน วันนี้คงอดกินขนมแล้วล่ะ งั้นมากินกับเราก็ได้นี่นา เดี๋ยวเราแบ่งให้
น้องเป็ดได้ยินก็ดีใจ น้อยหน่าแบ่งขนมให้น้องเป็ดและเพื่อนๆกินกัน ทำให้ขนมที่น้อยหน่าได้กินน้อยลงไปอีก
น้อยหน่าแบ่งให้เราอีกคน ขนมที่น้อยหน่าได้กินมันก็น้อยลงอะสิ ไม่ต้องแบ่งให้เราก็ได้นะ เราผิดเองที่ลืมเอาเงินมา คุณแม่บอกให้น้อยหน่าเอาขนมอร่อยอร่อยมาแบ่งเพื่อนๆ น้องเป็ดไม่คิดเหรอว่ายิ่งกินด้วยกันยิ่งอร่อยมากขึ้น แล้วน้อยหน่าก็รู้ว่าน้องเป็ดไม่ได้ตั้งใจลืมหรอก ถ้าน้องเป็ดลืมของก็มายืมน้อยหน่าได้นะ ถ้าน้อยหน่ามีก็จะให้ยืม
น้องเป็ดได้ฟังที่น้อยหน่าพูดแล้วก็รู้สึกละอายใจ ที่ตอนน้อยหน่ามาขอความช่วยเหลือ น้องเป็ดตอบกลับไปอย่างไม่มีเยื่อใย ไม่เห็นใจเพื่อน เมื่อกลับบ้าน น้องเป็ดจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็เลยอธิบายให้น้องเป็ดเข้าใจ
คนเราต้องอยู่ในสังคมด้วยกัน ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน มีน้ำใจต่อกัน แบ่งปันกัน เรามีอะไรที่แบ่งได้ ก็ควรแบ่งคนอื่น เขาเรียกว่ามีน้ำใจให้แก่กัน อย่างเวลาน้องเป็ดไปเที่ยว ซื้อของมาฝากเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน ก็อยากจะซื้อของมาฝากน้องเป็ดเหมือนกัน ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้มีน้ำใจช่วยเหลือกัน โลกก็จะน่าอยู่ขึ้นใช่ไหมจ๊ะ น้องเป็ดเองก็ต้องรู้จักช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจกับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ น้องเป็ดจะไม่งกของไม่หวงของอีกแล้ว น้องเป็ดจะแบ่งกับเพื่อนๆ
วันรุ่งขึ้น คุณแม่ทำขนมให้น้องเป็ดเอาไปแบ่งกับเพื่อนๆอีกครั้ง คราวนี้น้องเป็ดไม่แอบกินคนเดียวหมด แต่เอามาแบ่งกับเพื่อนๆจริงๆ แม้ว่าแบ่งให้เพื่อนๆแล้ว น้องเป็ดจะได้กินน้อยลง แต่น้องเป็ดก็รู้สึกว่ามันอร่อยมาก อร่อยกว่ากินคนเดียวเสียอีก หลังจากนั้น เวลามีใครลืมของ หรือมาขอยืมอะไรของน้องเป็ด น้องเป็ดก็จะให้อย่างเต็มใจ ตอนนี้น้องเป็ดเป็นเด็กที่มีน้ำใจ ช่างแบ่งปัน ใครๆก็อยากจะเป็นเพื่อนกับน้องเป็ดกันทั้งนั้นเลย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าความมีน้ำใจเป็นสิ่งที่สำคัญ และทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ถ้าคนเราไม่มีน้ำใจ ไม่อยากช่วยเหลือคนอื่น โลกนี้คงเต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัว ทุกคนจะคิดถึงแต่ตัวเองก่อน อย่างตอนแรกที่น้องเป็ดคิดว่าของของตัวเองทำไมต้องแบ่งให้คนอื่นใช้ ก็เลยไม่ยอมแบ่ง เพราะกลัวว่าของจะเสียหาย กลัวว่าเพื่อนจะไม่คืน เพื่อนๆของน้องเป็ดก็เลยไม่อยากเล่นด้วย แต่ตอนหลังพอน้องเป็ดเข้าใจ เปลี่ยนตัวเองเป็นเด็กที่มีน้ำใจ ชอบแบ่งปันกับเพื่อนๆ น้องเป็ดก็กลายเป็นเด็กที่น่ารัก กลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากเป็นเพื่อนด้วย เพื่อนๆเองก็ต้องเอาอย่างน้องเป็ด เป็นเด็กดีมีน้ำใจกับเพื่อนๆ และคนที่ลำบากนะคะ